หนึ่งที่เผยแพร่กันอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วเขาก็ส่งมาให้ผมด้วย เป็นคลิปที่จัดขึ้นทำขึ้นโดยชาวต่างประเทศครับ ความยาวเนี่ยประมาณสามนาที ภาษาที่เขาบรรยายเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศ แต่เขาก็แปลภาษาไทยกำกับไว้ด้วย ภาษาไทยที่กำกับไว้เนี่ยตัวเล็กหน่อย มองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ แต่ว่าผม ผมจะอ่านตามให้ เพื่อท่านที่มองจอไม่เห็นจะได้รู้ว่า ชาวต่างประเทศ เขาทำคลิปชุดนี้ เรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเขาทำยังไง เขาเปรียบเทียบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นซุปเปอร์แมนครับเอาปล่อยเราเอาคลิปมาดูสิครับ นี่ ซุปเปอร์แมนคือฮีโร่คนโปรดของผม ผมเชื่อว่าซุปเปอร์แมนคือสัญลักษณ์ของความดีความงามทั้งหมด บนโลกนี้ ชายผู้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น ชายผู้ยอมเผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ผมไม่เคยเชื่อว่าจะมีคนที่ดีเหมือนซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนมันก็แค่นิยาย จนกระทั่งผมได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าซุปเปอร์แมน ชายที่ใช้ชีวิตของตนเองเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง หัวใจของผู้ชายคนนี้เต้นเพื่อคนของเขา และชายคนนั้นก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลย ชายคนนี้คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ลองจินตนาการดูสิ ถ้าได้คุณถ้าคุณได้เป็นพระราชาคุณจะยอมทิ้งชีวิตอันหรูหรา ทิ้งความสบายมาช่วยประชาชนเป็นเวลากว่าเจ็ดสิบปีไหม พระองค์ทรงงานอย่างยากลำบากเพื่อความสุขของปวงประชา ไม่ว่างานนั้น จะยากเย็นเพียงใด พระองค์ก็ไม่เคยย่อท้อ แม้ว่าจะทรงประชวรหรือทรงเหนื่อยยากเพียงใด ความสุขของประชาชนคนไทยจะมาก่อนเสมอ พระองค์คือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมได้รู้จัก ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ซุปเปอร์แมนเป็นฮีโร่ ไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษมากมายมหาศาล แต่เป็นคนที่มีหัวใจที่แสนวิเศษ ผมอาจจะไม่ได้มาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า ผมอยู่ในประเทศนี้กับพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่คือคลิปบทนี้